เราจะมาอธิบายเกี่ยวกับโดเมนและ range นะ
ไปทำงานกับแม่
โดเมนอ่ะ
เดี๋ยวมาให้วันละ 500
มีสัญลักษณ์ก็คือเป็นตัว D ใหญ่
ไปขับรถเดี๋ยวมาให้วันละ 500
โดเมนห้อย R ก็คือโดเมนในความสัมพันธ์ของ R
จะร้องไห้
หมายถึงอะไร โดเมนในความสัมพันธ์ของ R ก็คือเซตของสมาชิกตัวด้านหน้าของคู่
กับรอดอ
อันดับทั้งหมดใน R
กับรอดอมึงมีตังค์เหลือมั้ง
สั่งค่าข้าวกว่า
เอา พันนะ ในบัญชีเหลือ
ไอ้สัตว์ไม่เคยมีตังค์ยืม มันจะยืมมาดิ ไม่เอาชี้เอาละ ถ้าจะยืมก็ไปยืมเนาะ ไม่ยืมไม่ยืม อะไร
ส่วน range มีสัญลักษณ์ข้างหน้าก็คือเป็นตัว R ใหญ่ range ห้อย R ก็คือ range ในสมาชิกของ R เอ้ย range ในความสัมพันธ์ของ R แต่ หมายถึงเซตสมาชิกตัวด้านหลังของคู่อันดับใน R
นี่อะไรอ่ะเก็บไว้ชิงโชคดีกว่า
ไม่ชิงไงเนี่ย
เก็บไว้ชิงโชคก่อน
เสีย
เก็บไว้ชิงโชคก่อน เก็บไว้ชิงโชคก่อน
มึงจะไปกัน ถ้ารอเราเสร็จแล้วว่าไปอยู่บ้านเจ็ดปีใหม่
ไปเหรอ
เราจะมาลองทำโจทย์2 ข้อ
ไปอยู่อ่ะ ถ้ากลับมาดึกเลยอ่ะบ้านเจ็ดปีใหม่
ข้อแรก
เสียใจแม่
ให้เราเขียนโดเมนก่อน
โชคก่อนแล้ว
โดเมนก็คือตัว ข้างหน้า
เราจะยัง ว่าจะยัง
เดี๋ยวเราจะมาลองไฮไลท์โดเมน
จะยัง จะยัง
เอาไหม
ให้มีตังค์กันยัง
พวกนี้เป็นโดเมนทั้งหมดเลย
เร็วดิ
เลขที่เหมือนกันก็คือเลข 1 เลข2ให้เขียนแค่ตัวเดียวต่ออัน
ขอให้กูแล้วป่ะ เอาเยี่ยกูสั่ง
โดเมนเท่ากับ
รอตั้งนานแต่ นี่อ่ะ
2
ป่วย
3 โดเมนในข้อที่1จะมีแค่3ตัว ส่วน range ในข้อที่1จะม
ต้องคาโลบีอ่ะ
ี ก็ไฮไลท์ range ต่อเลย
คาโลบี
เป็นตัวด้านหลัง
ไม่ได้
เดี๋ยวจะไปเลย จะรอไม่รอ
ตัวที่เหมือนเดิมเลย ตัวที่ซ้ำกันให้เขียนแค่ตัวเดียว
มันบอกว่ายังไม่อ่านเลยอ่ะ รอไม่รอ
range จะมี2
ไปเลย
3
ทำไม
4 แล้วก็ 5 range จะมีทั้งหมด4ตัว
ไปกับฟ้า ฟ้าใสไปกับเราไหม
ส่วนข้อที่ 2
ไม่ กูจะกลับบ้าน
ถ้าเหมือนข้อ1เลย ข้อ2นะ ให้เราไฮไลท์
ถ้าจะกลับบ้านกันมึงจะไป
เบสิก
เที่ยวเลย
ตัวด้านหน้าก็คือเป็นโดเมน
เออ เดี๋ยวออกให้
กูว่าจานนี้ยังเพิ่ม
โดเมนของข้อที่2มี
ดู
1
มีทุกอย่าง
2 3
เคลื่อนไหว
4
แต่ไม่มีตังค์
เลนส่วนเลนให้เราไฮไลท์ตัวด้านหลัง
มีไม่ต้องเก็บไปทำ
ของคุณยังไม่ปลอดภัย
ยังมี
เฮ้ยทำไมกูเป็นแบบนี้วะ
0 1 2จะมีแค่3ตัว
ก็บอกอยู่ที่โรงเรียนสตรี
ของเลนในข้อที่2อันนี้จะเป็นตัวอย่างง่ายๆของโดเมน กับเลนจ์
นะคะ โจทย์ข้อแรกนะคะก็จะเป็น y เท่ากับ x กำลังสองบวก1นะคะ ก็จะได้ x กำลังสอง มากกว่าเท่ากับ0แล้วก็ถ้า มันบวกกับ1อยู่นะคะ มันก็จะได้เป็น x กำลังสองบวก1มากกว่าเท่ากับ1หรือดังนั้น y มันก็จะได้มากกว่าเท่ากับ1หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็จะใช้เป็นการย้ายข้างนะคะ ก็จะได้ y ลบ1เท่ากับ x กำลังสอง ไม่ว่าตัวอะไรกำลังสองมันก็จะได้เท่ากับ0นะคะ มันก็จะเป็น x กำลังสอง มากกว่าเท่ากับ0 y ก็จะได้มากกว่าเท่ากับ0เหมือนกันนะคะ ดังนั้นคำตอบของข้อนี้นะคะ ก็จะเป็น y ลบ1มากกว่าเท่ากับ0หรือ y มากกว่าเท่ากับ1นะคะ และ x เป็นค่าของจำนวนจริงทั้งหมด ฉะนั้นข้อนี้ โดเมน ก็จะเท่ากับ r และเลนนะคะ ก็จะเท่ากับ เปิด1ถึงตี ก็วงเล็บปิดค่ะ
F f x
ไม่เป็นไรไอพี
เท่ากับ1ส่วน x ลบ2นะครับ โดเมนของข้อนี้ โดเมนของข้อนี้นะครับ ฟังก์ชันมีส่วนเป็น x ลบ2ห้ามเป็น0นะครับดังนั้น
เชิญ
x ลบ2ไม่เท่ากับ
อันนี้ของใครอ่ะ
0
ของไอปี
x ไม่เท่ากับ2นะครับ
ผ่านคลิป
โดเมนของข้อนี้เป็นเซตของจำนวนจริง ทุกตัว ยกเว้น
ของไบร์ทอันไหนอะ
2 นะครับ
ยังไม่
ใบไม่ให้ค่ะ
แล้วก็เลนส์ของข้อนี้นะครับ
สั่งแล้วไม่ใช่เหรอยกสั่งให้เราไม่ใช่เหรอ
สั่งอะไร
เป็น
ฉันไม่ได้เขียน
ยกไม่ได้สั่งให้เราอ่ะ
กระดาษมาฉันขอโทษ
ฟังก์ชันในข้อนี้ก็คือ1 ส่วน
ไม
x ล่บ2นะครับ
กิน
จะไม่มีค่าเป็น0นะครับ
เอากระดาษมา ปากกาให้ด้วยเพื่อน
เพราะไม่สามารถทำให้อันนี้เท่ากับ0ได้นะครับ
แล้วมึงอ่ะ
ไม่กูไม่แดกกูไม่แดก
กูอยากได้ปากกา
ดังนั้น
พี่คะเอาแบบนี้อีกถ้วยหนึ่ง
ค่าออก
อันนี้น้ำตก
มาทุก ค่ายกเว้น 0นะครับ
เอาต้มยำเป็นแบบเส้นเล็กค่ะ
ไม่อะไรนะไม่อยากน้ำต้มน้ำใสน้ำตก
น้ำข้นค่ะ
เลนส์ของข้อนี้คือจำนวน จริง ทุกค่า ยกเว้น0นะครับ
ไม่จริง
อ้าว
ไม่เอา
ไป
F
ไม่เอา
f x
โป่ง
เท่ากับ root x บวก3โดเมนของข้อนี้นะครับ ใน root
เดี๋ยวอ้วกจริง อ้วก
ห้ามติดลบ
ของอยู่ในวิดีโอที่อีปิงอัด
x บวก3น้อยกว่าเท่ากับ
ไม่เหมือนเขาจะเข้าพัดผักอะไร
มือ
0 x น้อยกว่าเท่ากับ3ลบลบลบ3นะครับ
ไม่ใช่หมายถึง เขาก็ต้องมีหน้าด้วย
ปิดลบ3กับเปิด infinity นะครับ
พวกคุณแดกหมด
เลนส์ข้อนี้นะครับค่าของ
กูจะกลับไปแดก
root x บวก3จะได้ผลลัพธ์ที่ไม่ติดลบนะครับ ดังนั้น ค่าออกมาได้ น้อยกว่าเท่ากับ0นะครับ เลนจ์ ของข้อนี้นะครับ เปิด ปิด 0 infinity นะครับ f x เท่ากับ x กำลังสองลบ4โดเมนของข้อนี้นะครับเท่ากับ ปิดลบ infinity กับ infinity ปิด infinity นะครับ
Infinity นะครับ
เลนจ์ของข้อนี้นะครับ กราฟ พาราโบลาหงาย จุดต่ำ สุด ที่ y เท่ากับลบ4เพราะ ที่ x เท่ากับ0จะได้ลบ4ค่าของ y จะไม่ต่ำ กว่าลบ4นะครับ เพราะฉะนั้นเลนจ์ของข้อนี้เท่ากับ เปิดลบ4กับ ปิด infinity นะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนโจทย์อันนี้นะคะ ก็คือเป็นโจทย์ที่กำหนดให้ a เท่ากับ 0 1 2 3 แล้วก็ b กำหนดให้ 0 ถึง 9 นะคะกำหนดความสัมพันธ์ r เท่ากับ x y เป็นสมาชิกของ a คูณ b y เท่ากับ x กำลังสอง หมายความว่าเรามีเซต a และ b นิยามความสัมพันธ์ r จาก a ไป b แล้วก็โดยกำหนดให้ y เป็นค่ากำลังสองของ x ก็คือ y เท่ากับ x กำลังสองนะคะ แล้วก็จะมาเขียนโจทย์ได้ว่า x เป็นสมาชิกของ a เท่ากับ 0 1 2 แล้วก็ 3 นะคะ แล้วก็ y เป็นสมาชิกของ b เท่ากับ 0 1 2 3 4 จนถึง 9 นะคะ ก็จะ หาคู่ลำดับของ r นะคะ ก็จะเป็น y เท่ากับ x กำลังสอง ก็จะเป็น x กับ y นะคะ เท่ากับ 0 กับ 0 แล้วก็ 1 กับ 1 นะคะ แล้วก็ 2 กับ 4 แล้วค่อย 3 กับ 9 ค่ะ ก็คือดังนั้นก็จะเป็น r เท่ากับ 0 กับ 0 แล้วก็ 1 กับ 1 แล้วก็ 2 กับ 4 ค่ะ แล้วก็ 3 กับ 9 โดเมนของ r ก็จะเป็น 0 1 2 กับ 3 นะคะ แล้วก็ range ของ r ก็คือ 0 1 4 0 1 แล้วก็ 0 แล้วก็ 1 4 กับ 9 นะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมกิตติศักดิ์วังจันเปรมครับ ผมจะมาพูดเรื่องโดเมน range จากกราฟครับ เปิดมาโดยข้อแรกครับ x นี่ โอ้โห อ๋อผมขอบอกก่อนนะว่า มันจะมี อยู่3ข้อนะครับ มีแบบ ข้อหนึ่งจะต้องมีแบบตัวอย่าง2อัน ผมว่าพูดถึงข้อแรกก่อนเลย โดยในแกน x เนี่ยคือโดเมนครับ ใช่แกน x คือโดเมนมีเลย ส่วนแกน y ครับ คือ เลนส์ครับ โดย แกน x จะเห็นได้ว่ามันเป็นจำนวนจริงครับ เพราะได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เป็นจำนวนจริงเลย แต่ว่า y มันอยู่ด้านบนครับ ก็จะเป็น ก็จะเป็น y หรือโดย y มากกว่าเท่ากับ0ครับ ข้อนี้ครับ จบไปครับ ครับ ไปข้อต่อไปกันเลยครับ โดยอันนี้ครับจะเป็นแบบคว่ำนะครับ กราฟคว่ำเหมือนกัน ก็ดูได้จากที่แกน y คว่ำลงมาดู x ก่อนครับ โดเมนเป็นจำนวนจริงแน่นอนครับ เพราะได้ทั้งสองฝั่งเหมือนกัน y ก็จะเป็น y น้อยกว่าเท่ากับ0ครับ ใช่ โดยตัวอย่างที่2ของข้อแรกก็จบไปครับ เดี๋ยวไปดูอันที่2ต่อเลย เป็นแบบโค้งครับ โค้งนิดนึง ก็จะมาดูโดยครับ แกน x ครับ ข้อนี้ก็จะตอบว่า โดเมนในข้อนี้นะครับ ก็จะเป็น x หรือ x มากกว่าเท่ากับ0ถูกแล้วครับ ส่วน y เนี่ยก็จะเป็น y โดย ลบมา y โดย y มากกว่าเท่ากับ0เหมือนกันครับ ครับ เดี๋ยวไปข้อต่อไปกันเลยอุ้ยอันนี้ความลงนะครับ โดยแกน y นี่เป็น -1 ครับโอ้ข้อนี้โดเมนก็จะเป็น x หรือ x น้อยกว่า0นะครับ น้อยกว่า0ส่วนเลนส์ก็จะเป็น y โดย y น้อยกว่าเท่ากับ0ครับ เอ้ย -1ครับ -1 -1พูดผิด -1ครับ -1แล้วเรามาดูข้อ3กันนะครับ2ข้อ example 2อันท้ายแล้วครับ อันนี้เป็นแบบเส้นตรงครับ เฉียง ก็โดเมนในข้อนี้ก็จะเป็นจริงครับ เพราะได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยครับ ใช่ เลนส์ก็เหมือนกันครับ ก็จะเป็นจำนวนจริงครับ ส่วนข้อนี้ครับ โดเมนก็เหมือนกันครับ เป็นจำนวนจริงครับ แต่ว่า y ครับ นี่มันอยู่ตรง10ใช่ ก็เขียนไปว่า10แบบก็ y โดย y ก็เท่ากับ10แบบ ก็ข้อนี้ก็มีแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ